แต่พี่น้องประชาชนหลายคนไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนพิจารณาคดีของของกระบวนการยุติธรรมก็ไปหลงเชื่อนะคนบางคนว่าสามารถรื้อคดีได้มันรื้อไม่ได้ การดำเนินการอะไรของนายอัจฉริยะมันคือคอนเทนต์ YouTube เท่านั้นเองมันไม่สามารถที่จะไปพลิกคดีแตงโมอะไรต่างไม่ มันคือวัน นี้ได้ข่าวว่าจะมีนายอัจฉริยะ ไปยื่นเรื่องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะพาพยานไปสอบ โดยอ้างว่าจะมีการรื้อคดีใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้คดีแตงโมขออนุญาตให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ นะ พี่น้องสื่อมวลชนหรือใครแล้วแต่ที่ฟังอยู่ขออนุญาตให้ความรู้ทางกฎหมายกรณีนายอัจฉริยะ คดีแตงโมนะครับเรื่องสาเหตุการตายเรื่องพฤติการในการตายการแจ้งข้อหาเสร็จสิ้นไปแล้ว ตามวิอาญาจบแล้ว นะครับจบไปแล้วนะครับสำนวนพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ส่งไปยังพนักงานอัยการ นะครับพอส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการเนี่ยทำความเห็นทางคดีว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ไม่สามารถสอบสวนเพิ่มได้แล้วยกเว้นอัยการสั่งสอบเพิ่ม คดีแตงโมอัยการสั่งสอบเพิ่มเรียบร้อยและตำรวจก็สอบเพิ่มยี่สิบประเด็นจบแล้ว อีกไม่เกินเจ็ดวันสิบวัน พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีก็ยื่นฟ้องคดีแตงโมต่อศาล นะครับนี่คือขั้นตอนตามกฎหมายวิธีวินาความอาญาแต่พี่น้องประชาชนหลายคนไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนพิจารณาคดีของของกระบวนการยุติธรรม นะก็ไปหลงเชื่อ นะคนบางคนว่าสามารถรื้อคดีได้มันรื้อไม่ได้ กรมสอบสวนคดีพิเศษวันนี้นายอัจฉริยะที่จะไปเนี่ย ผมเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะครับเขาจะไม่มีการรับเป็นคดีพิเศษ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีอำนาจ นะครับ นะมันต้องเข้าประชุมคณะอนุกรรมการกัน ต้องเข้าประชุมกรรมการ คดีพิเศษต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นเดือน นะครับ แล้วก็มันการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วไม่มีใครเขาเสี่ยงหรอกดีไม่ดีอาจจะโดนมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับมันไม่เกิดประโยชน์ และพยานหลักฐานอะไรต่างๆของนายอัจฉริยะก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อรูปคดีเลยมันเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวนและไม่แล้วก็ที่มาที่ไปมันก็ไม่ได้ เอ่อเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นก็เรียนให้ทราบว่าการดำเนินการอะไรของนายอัจฉริยะ นะในมุมมองผมนะมันคือคอนเทนต์ YouTube เท่านั้นเองมันไม่สามารถที่จะไปพลิกคดีแตงโมอะไรต่างไม่ มันคือมันไม่ได้อะไรมีอะไรเกี่ยวข้องเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเราไม่รู้กฎหมายเนี่ยเราเข้าไปใน Google เราพิมพ์เลย การสอบสวนเสร็จสิ้นหมายถึงอะไร พอท่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยท่านก็จะได้รู้เลยว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นหมายถึงอะไร นะครับนะท่านจะได้รู้เลยว่าสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วสอบสวนใหม่ไม่ได้ ดี เอส ไอ ก็ไม่สามารถจะสอบสวนใหม่สำนวนมันอยู่อัยการแล้ว นะครับ ผมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารประสานงานหน่วยงานราชการมาตลอดเพราะนั้นการกระทำของนายอัจฉริยะ ในความเห็นส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นลักษณะคอนเทนต์ทาง YouTube เท่านั้นเอง ไม่ได้มีผลอะไรหรอก นะต่อคดีแตงโม นะครับคุณจะไปงมนู่นงมนี่ไปเอามีดเอาอะไรมามันไม่มีมันจบไปหมดแล้วนะ นะครับเข้าใจนะครับอันนี้ก็ฝาก พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ